สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะส่องคนรักเก่านะคะ อาจจะมาช้านิดนึงนะคะ เริ่มตั้งแต่ 15 นะคะ เดือนกรกฎาคมถึง 15 เดือนสิงหาคมนะคะ มีพลังงาน 1 เดือนนะส่องคนรักเก่านะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟได้แก่ชาวราศีเมษผู้ที่เกิด 21 มีนาคมถึง 19 เมษายนนะคะ และชาวราศีสิงห์นะคะ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหาคมนะคะ ชาวธนูผู้ที่เกิด 22 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคม วันที่เป็นแบบสากลนะคะ วันที่นะคะและธาตุนะคะหรือราศีมีอยู่ใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ที่เป็นธาตุราศีหรือราศีนะคะส่องคนรักเก่านะคะ ครึ่งเดือนนี้ถึงครึ่งเดือนหน้านะคะ ของชาวธาตุไฟเรามาดูพลังงานกันเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ขอพลังงานจากจักรวาลครูบาอาจารย์นะคะ ส่องคนรักเก่าขอดูความสัมพันธ์เป็นอย่างไรก่อนนะคะ ขอดูก่อนนะ เดือน 15 นะคะ15 เดือนกรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนะคะ อาจจะมาช้านิดหนึ่งนะ ต้องขออภัยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆการ คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพ แล้วก็ขอบคุณที่ท่านมาดูดวงส่วนตัว หมอแจนต้องขอบคุณนะคะ FC ที่น่ารักของหมอแจนนะ ที่ได้ส่งขนมมาให้ทาน บางคนก็โอนยอดสนับสนุนนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณหรือสนับสนุนช่องนะ ท่านใดที่สนใจอยากสนับสนุนช่องก็นะคะ โอนเงินบริจาคนะคะ ต่างๆได้นะ ในเลขบัญชีของหมอแจนนะคะ ท่านใดที่จะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลก็การใช้บริการ channel หมอแจนมีบอกไว้ครบถ้วนราคานะคะ บอกไว้ชัดเจนเลยนะ เอาล่ะ ขอพลังงานจากจักรวาลนะคะ ขออนุญาตส่องพลังงานคนรักเก่าชาวธาตุไฟขอดูความสัมพันธ์นะ ชาวธาตุไฟนะคะบีที่ควรสำหรับพลังงานไพ่ The Devil นะคะ ความสัมพันธ์ทำไมคะ มีเรื่องหึงหวงปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะคะ มีอีโก้ใส่กัน เป็นความรู้สึกพลังงานของความรักของชาวธาตุไฟรักเด็กเหรอคะ คนรักเก่าคนรักเด็กนะคะ มีอีโก้ใส่กัน อยากพยายามตัดใจแต่ก็ยังคิดถึงโหยหารสสัมผัสนะบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันเป็นแรงปรารถนา เราต้องใช้กำลังกายกำลังใจนะ ในความสัมพันธ์นั้นมันเหมือนว่าเป็นความสัมพันธ์ความรักต่างวัย คุณอาจจะเคยคบกันตั้งสมัยเรียน คุณอาจจะคบกันเขาต่างวัยกว่า ต่างวัยกว่าในที่นี้หมายถึงคุณผู้หญิงอายุมากกว่าคุณผู้ชายนะคะ อาจจะมีการช่วยเหลือกันเรื่องเรียนเรื่องอะไรที่ผ่านมาทำให้สำเร็จเรื่องการเรียนแล้วได้แยกย้ายกันไป มันมีความรู้สึกพลังงานถึงกัน คิดถึงนะคะ ความสุขที่เคยอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มอยู่ด้วยกัน2ต่อ2หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอาละนะ ขอดูหน่อยนะ เป็นช็อตเด็ดเลยที่นะคะ ทุกคนนะ ทุกท่านนะคะ อยากทราบว่า มีโอกาสเขาจะกลับมาคุยกับเราไหมล่ะคะหมอแจนอ่ะมาดูกันเลย มีโอกาสที่เขาจะกลับมาคุยกับเราไหมคะ มีพลังงานไพ่ The Tower นะความสัมพันธ์ได้พังทลายไปแล้วอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งจับได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างความสัมพันธ์ที่พังทลายไปแล้วใช่ไหมในอดีตที่ผ่านมา มันมีเรื่องเครียดใช่ไหมล่ะที่เราคบกับเขาคนนี้มีเรื่องเครียดบางสิ่งบางอย่างทำให้เรานอนไม่หลับนะคะสถานการณ์ความรักความสุขความสมหวังหรือการรอคอยที่เขากับเราจะกลับมาอยู่เป็นครอบครัว ที่เราเครียดเพราะว่าชาวธาตุไฟไปเจอคนที่ฮอตมากๆนะเขามีคนเข้ามาหาเยอะแยะมากมายนะคะอาจจะ มีเกี่ยวกับแบบว่าเขามีความรักเยอะมีคนรักเยอะครอบครัวเขานะคะมีความห่างไกลออกไปแล้วมีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะถามว่ามีโอกาสกลับมาคุยกันไหมมีโอกาสนะยังมีโอกาสที่กลับมาพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารได้นะยังอยากกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตมีพลังงานแบบนั้นแต่ตัวเราเองนะคะรู้สึกเครียด รู้สึกเครียดในความสัมพันธ์นะคะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาถามต่ออีกและทีนี้เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงชาวธาตุไฟไหมล่ะคะเขาคนนั้นคิดถึงชาวธาตุไฟไหม มีพลังงานชาวราศีมังกรที่โดดเด่นเลยนะคะอันแรกเลยนะ มีพลังงานของไพ่เดอะเดทราศีพิจิกคิดถึงย้อนไปนึกถึงเรื่องราวในอดีตหึงหวงไม่พอใจ นะคิดถึงอยากให้กลับมาคบกันใหม่อยากให้กลับมาเริ่มต้นใหม่มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเลิกกันเร็วเนาะนะว้าวคุณยังเป็นพลังงานไพ่ The Sun เห็นไหมคะ The Sun นะเป็นคนที่เขาคิดถึงรักห่วงโหยหาคะนึงหาอะไรแล้วแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์ตอนนั้นที่เขาไม่อยากจะยอมรับว่ามันทำไมถึงจบเร็วๆมันทำไมถึงนิ่งเงียบไปยังคิดวนเวียนถึงเราอยู่นั่นเองนะสองเหรียญคิดวนไปเวียนมาว่าตอนนั้นมันก็ดีนะมันเป็นความสุขนะอยู่ในสถานการณ์เพื่อนความรักคนรักหรือมีอะไรกันแล้วนะคะคุณยังเป็นความสุขของเขายังเป็นไพ่ The Sun เขาไม่อยากให้นิ่งเงียบเขาอยากให้ความสุขนั้นมันวนกลับมาได้ไหมพลังงานชาวธาตุไฟ energy ของคนเก่าที่เหมือนว่ามาถึงคุณเนี่ยแรงมากๆเลยนะเพราะ The Devil นะ คนไหนที่มีความสัมพันธ์ทางกายลึกซึ้งเนี่ยเขาคิดถึงคุณอย่างแรงนะ Energy ช่วงนี้อาจจะคิดถึงมากอยากมาหาถ้าวาบมาได้อยากจะวาบมาเลยนะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อว่าเขาอยากบอกข้อความอะไรกับคุณคะขอดูไพ่ทาโร่ก่อนนะชาวธาตุไฟ เขาอยากบอกข้อความอะไรกับคุณ เดี๋ยวขอดูก่อนเขาอยากบอกอะไรกับคุณ ว้าว Judgment นะอยากรับรู้ข่าวสารนึกถึงเราคิดถึงเราแล้วความหลังครั้งเก่ามันระลึกถึงมันคิดถึงมันโหยหานะมันมีความเสียใจในนั้นที่เขาก็ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่มันยังมีความรักอยู่อยาก เห็นคุณทางโซเชียลออนไลน์อยากเห็นคุณทาง Facebook ตอนนี้มีโรคระบาดเนี่ยเขาก็ห่วงใยนึกถึงเรามาว่าคุณยังสบายดีไหมคุณยังมีความสุขไหมเขาอาจจะไม่เคยเห็นคุณทางโซเชียลทางออนไลน์หรือทาง Facebook ก็ได้คุณยังสบายดีไหมยังปลอดภัยกับโรคระบาดไหมยัง คิดถึงไหมยังอยากมาเริ่มต้นกับเขาไหม ยังอยากมาเริ่มต้นกับเขาไหมยังขอโอกาสไหมหรือว่าคุณได้ลืมแล้วลืมความสัมพันธ์ครั้งนั้นแล้วนะคะมีพลังงานของชาวราศีพฤษภขึ้นมา คุณแต่งงานใหม่ไปหรือยังคุณเป็นชีวิตยังไงคุณดีขึ้นไหมหรือบางสิ่งบางอย่างที่เขานึกถึงเราคือการห่างกันไปทำให้เขาไม่มีคนที่จะคอย ปรึกษาบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่ดีๆในชีวิตเขาหรือเวลาที่เขาผจญปัญหาต่างๆเนี่ยนะคะหรือเขาอาจอยากจะบอกว่าถึงแม้เราจะห่างกันไปไกล เขาก็ยังอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นดูแลปกป้องคุ้มครองคุณจากโรคระบาดไม่ให้เจ็บป่วยอะไรประมาณนี้ก็ได้เป็นพลังงานดีๆที่เขาอยากบอกนะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าข้อความ100ข้อความที่เราทำไว้นะ Energy ไพ่ใบนี้ตกมานะ ก็บอกว่านะมีพลังงานที่ดีๆมันเหมือนว่าที่เขาได้เจอคุณคุณอาจจะเป็นของขวัญนะคะที่จักรวาลได้ส่งให้เขากับคุณได้รู้จักกันตัวคุณแต่งงานไปหรือยังมีครอบครัวไปหรือยังหรือเขาอยากมาขอโอกาสอะไรประมาณนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าวันนั้นมันเป็นไปได้นะเขาอยากให้คุณได้พบเจอกับคนที่ดีๆเหมือนกันหรือตัวเขาก็อาจจะทำดีกับคุณหรืออยากขอโอกาสนะขอโอกาสไม่อยากให้คุณได้หลุดมือไปอะไรประมาณนี้นะขอดูข้อความหน่อยเขาจะบอกอะไรกับคุณนะ เขาจะบอกอะไรกับคุณนะคะเอาทั้งหมด10ข้อความนะคะ เขาอยากบอกอะไรคะ ขอดูหน่อยนะคะ เดี๋ยวหมอขอสับจนกว่าจะหลุดหรือจะเด้งลงมานะคะเพราะว่ามันจะเป็นแบบว่า กฎแห่งแรงดึงดูดหรือกฎของจักรวาลนะคะข้อความนะ เอาละ ใบแรกนะ ไม่คิดจะไปหาผมบ้างหรอ ผมรู้ตัวช้าไป ถ้าผมกล้าพอ ความรู้สึก สวนทางกับการกระทำ คิดถึงทุกวันนะ แล้วก็มันเจ็บนะคะปล่อยวางแต่บางครั้งมันเจ็บกว่าที่ต้องยึดติดนะคะ ฉันแกล้งมองไปรอบๆแต่จริงๆฉันมองคุณ บางทีก็เหมือนมีค่าแต่บางเวลาเหมือนไร้ตัวตน เธอล่ะคิดถึงฉันไหมแต่อยากให้รู้ว่าคิดถึงคิดถึงคิดถึงเธอทุกวันเห็นไหมคะมีพลังงานของความคิดถึงมากนะคะ การคิดถึงมากหรือบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวเองมีความระลึกนึกถึงมีความอยากไปหาแล้วก็เขาไม่กล้าแสดงออกนั่นเองนะคะ โอเคทีนี้เดี๋ยวมาขอดูว่า ตัวคุณนะคะ ตัวคุณนะชาวธาตุไฟอยากบอกอะไรให้ชาวส่องนะ10ข้อความนะตัวคุณอยากบอกอะไรเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นนะ คุณอยากบอกอะไร คุณอยากบอกอะไรเขา ฉันขอโทษนะ ที่ฉันรู้ว่ารักคืออะไรก็เพราะเธอ คุณจะอยู่ในใจฉัน หยุดทำร้ายผมสักที ผมอยากโตขึ้นเพื่อเป็นคนรักของพี่อีกครั้ง ผมไม่ได้เด็กเหมือนเมื่อวานแล้วนะ เว้นดาวเดือนบนฟ้านอกนั้นฉันมอบให้เธอ ร่างกายผมอยู่ที่นี่แต่หัวใจผมอยู่ที่คุณ รู้สึกดีไหมที่ไม่มีคนอย่างฉัน เอาละ energy สุดท้ายนะคะ ถึงเธอจะกุมมือฉันช่วงสั้นๆ แต่จะกุมหัวใจฉันตลอดไปนะคะ พลังงานประมาณนี้ พลังงานข้อความคุณผมเขาอะไรเงี้ย ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็นึกถึงว่าตัวเราเป็นผู้หญิงแล้วกันนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาขอดู energy พลังงานนะว่า แนวโน้มนะคะ แนวโน้มในอนาคตนะคะ แนวโน้มในอนาคตนะ จะมีการส่งความรู้สึกนะคะ ดีๆมาถึงเรา อาจจะมีการทัก short message ส่งข้อความมา มีพลังงานความรักความรู้สึกความน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมานะคะ อย่างบางคนอาจจะได้รับข้อความข่าวสาร เขาส่งข้อความมา ถ้าคุณบล็อกเขา เขาอาจจะไม่ได้รับ คุณอาจจะไม่ได้รับข้อความ เขาอยากโทรมา ถ้าคุณบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อกอะไรก็แล้วแต่นะ มี energy พลังงานเขาอยากจะส่งข้อความมา อยากจะโทรมาหา นะคะ อยากจะถามไถ่สารสุขสุขดิบ อยากจะมาพัฒนาความสัมพันธ์ เขายังรักคุณอยู่ มันยังเป็นความรัก เขาอยากขอโอกาส ถ้าคนไหนที่บล็อกกัน ถ้าเกิดคิดว่าอยากติดต่อแฟนเก่าคนนี้เราอยากรักอยากติดต่อคุณปลดบล็อกเขาด้วยนะคะ เปิดพลังงานบล็อกพลังงาน energy ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวขอคำแนะนำจาก Angel นะ ครึ่งเดือนนี้ถึงครึ่งเดือนหน้าในกรณีที่ความรักเก่าคนรักเก่านะคะ เขาบอกว่ารอคอย ไพ่ขึ้นว่ารอคอยนะ การรอคอย เขาอาจจะรอคุณหรือคุณก็อาจจะรอเขาก็ได้นะคะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารต่างๆ บางสิ่งบางอย่างนะคะ มีการเข้ามาพูดคุยหรือเคลียร์เรื่องราวต่างๆ ขอเคลียร์ เขาอาจจะขอเคลียร์ ขออนุญาตขยับเก้าอี้นะคะ อาจจะเสียงดังนิดหนึ่งเพราะไพ่ร่วง นะคะ เขาอาจจะขอเคลียร์ energy เขาบอกว่าพลังงานที่ดีๆนะคะ ขอเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีออกไป ขอเคลียร์ความไม่เข้าใจ ความบาดหมางอะไรต่างๆก็ได้นะ การรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ อ่ะ ก็บอกว่า ฟังเสียงหัวใจของตัวคุณนะ ทัชสัมผัสนะ สัมผัสตัวเขาหรือสัมผัสตัวเราหรือสัมผัสความรู้สึกของเขาลึกๆจริงๆสิ หรือสัมผัสความรู้สึกลึกๆของจิตใจของคุณสิ ว่าคุณจะทำอย่างไรนะ ในการรอครั้งนี้ ในการพูดคุยหรือจะในการปรับความเข้าใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้จะเป็น energy ของส่องคนรักเก่าชาวธาตุไฟของ15 เดือนกรกฎาคมถึง 15 เดือนสิงหาคมก็เอาไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปขอให้มีความสุข มีความรักที่ดีงามนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอแจน ด้วยการดูดวงส่วนตัวการจัดเลขมงคลนะคะ หรือว่าใครอยากจะ โอนยอดสนับสนุนช่องนะคะก็สามารถมีเลขบัญชีอยู่ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่เราทำคลิปจะได้ไม่พลาดในการโอกาสในการชมคลิปดีๆนะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ